เรามาทำโจ๊กหรือข้าวต้มกันง่ายๆนะครับด้วยภายในไม่กี่นาทีนะครับ สวัสดีครับอันนี้เรามีเครื่องบดนะครับเราก็มีใช้ข้าวหอมนิลนะครับ เราบดไม่กี่วินาทีนะครับข้าวมันก็เป็นเม็ดละเอียดนะครับแต่เราจะทำเป็นโจ๊กข้าวหอมนิลผสมข้าวหอมมะลินะครับเราก็จะต้องเอาข้าวหอมมะลินั้นเติมไปอีก อีกหน่อยนะครับเพื่อให้มันมีปริมาณที่เราพอที่จะหุงได้นะครับ เราเติมข้าวหอมมะลิลงไปนะครับเครื่องนี้นะครับเวลามันปั่นนะครับถ้าน้อยๆมันปั่นก็จะไม่ค่อยจะละเอียดมากเท่าไหร่เวลาเราใส่ให้มันท่วมใบพัดหรือใบมีดของมันนะครับเวลามันปั่นนี่มันปั่นค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ละเอียดได้ทั่วด้วยนะครับนี่ผมเลยเติมข้าวข้าวสวยข้าวหอมมะลิลงลงอีกนะครับไม่ใช่ข้าวสวยก็เป็นข้าวสารครับ เวลามันปั่นนี้ครับไม่กี่วินาทีนะครับมันความละเอียดของมันนี้ก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ อันนี้ผมก็เอามาใส่หม้อหุงข้าวนะครับผมหม้อหุงข้าวเป็นผมของผมเป็นขนาดขนาดเล็กนะครับ กำลังวัตต์ก็ห้าร้อยวัตต์นะครับเราใส่แล้วเราก็เอาน้ำใส่ไปนะครับแล้วเราก็คนให้มันละลายกับน้ำได้ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กครับพอเสียบปลั๊กพอมันเดือดประมาณสองหรือสามนาทีนะครับเราก็ ปิดปิดไอถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะสุกของมันเองนะครับเนื่องจากว่าข้าวมันมีความละเอียดอยู่แล้วมันก็จะสุกง่ายนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมนิลที่มีประโยชน์มากนะครับ อันนี้เราก็มากินเป็นข้าวต้มกันได้นะครับถ้าใครมีพวกไอ้หมูบดหมูยอไอ้หมูสับนะครับ เอามาใส่ก็จะเป็นโจ๊กไปในตัวเลยนะครับอันนี้เรามากินกับข้าวต้มนะครับ กับผักกาด ผักกาดดองนะครับ รสชาตินี้กินง่ายนะครับถ้าเราใส่พวกรสดีลงไปหน่อยนะครับ ของปรุงรสครับจะอร่อยยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ